โอเคครับผมก็เรียบร้อยสำหรับการเตรียมห้องนะครับ โอเค เดี๋ยวรอวันนี้ทุ่มครึ่งเขาลง ทุ่ม 10เขาลงก็เดี๋ยวจะไปรับกัน นะครับผมก็เจอกันครับคุณ เพื่อนเพื่อนน้องเพื่อนคุณย่าและคุณต้นข้าว นะครับผมเจอกันโอเคเจอกันครับไป เดี๋ยวเอาผ้าขนหนูมาวางด้วย Say hi นะครับ Say hi <laughs> ไม่ได้ต้องไปปรับลุคดีๆก่อนใช่ไหมแล้วค่อยออกกล้องใช่ไหม แต่เราไม่ได้ลงดาราใช่ไหมล่ะเราลง JFK ใช่ไหมล่ะ ใกล้ถึงโรงแรมแล้ว ทะเลทะเล
Okay, I know another one.
โอเค
Good one. Yeah.
You have to try.
Yeah, well, <laughs> one day.
Yes.
My dad used to go there.
ขอบคุณมากครับผมชุดใหญ่เลยเว้ย
เสียงไก่ ไม่ใช่
แต่ถ้าเขาเป็นคนไทยนี่ฮาเลยนะ นี่ถ้าเขาเป็นคนไทยนี่ฮาเลยนะ อ่ะโอเคและแน่นอนนะครับว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้มีแค่นี้เนาะ ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จัก 3 คนนี้นะครับในเห็นเนี่ยจะมีแค่ 2 แต่ว่าจริงๆมี 3 คนนะครับก็อีกคนหนึ่งเขาจะตามมาทีหลังเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่งนะซึ่งทั้ง 3 คนนี้นะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าตัวละครเป็นบุคคลเป็นกลุ่มคนที่จะมามีบทบาทในเรื่องราว Work and Travel นะครับผม ทั้งซีรีส์เลยต่อจากนี้นะครับ ฉะนั้น ในคลิปนี้วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรู้จักทั้ง 3 ตัวละครใหม่ 3 บุคคลนี้ 3 คนนี้นะครับ ผ่านคลิปวิดีโอที่ใช้เวลาด้วยกันมาถ่ายด้วยกันมานะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราไปรู้จัก 3 คนใหม่ในเรื่องราว Work and Travel 2022 ของผมกันครับผมก็ไป เริ่มกันครับ หวังว่าบุคคลในคลิปคงจะประทับใจกับคลิปดังต่อไปนี้ครับ โอเค ไปกัน นี่ยังเป็นวันแรกๆนะครับ คนก็ยังเรียบร้อยน่ารักอยู่ ก็ รอดูกันครับ ไป กลับไปในคลิป คลิปนี้เราไม่ทำซึ้งครับผม เราจะทำแบบนี้ครับ โอเคครับผม เริ่มที่คนแรกครับผมก็คือต้นข้าวนั่นเองเนาะ ต้นข้าวนี่เรียกว่าเป็นน้องเล็กสุดนะ ทั้งหมดใน 3 คนนะครับ แล้วก็เป็นเด็กครับ ต้นข้าวเป็นเด็กครับ ต้นข้าวขอให้เซ็นเซอร์หน้าด้วยนะฮะ ก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ แล้วก็ต้นข้าวเป็นเด็กใช่ ต้นข้าวเป็นคนตลกครับ สุดยอดคอนเทนต์ฮอตฮิต ต้นข้าวเป็นคนขี้เมาครับ ต้นข้าวรู้โลกรู้ครับ ต้นข้าวเป็นคนขี้เล่นครับ ต้นข้าวเป็นนักร้องครับ ต้นข้าวเป็นคนเล่าเรื่องไม่จบครับ มักจะขำเรื่องให้ตัวเองเล่าก่อน กว่าจะเล่าจบก็ขำก่อน ก็เลยเล่าไม่จบสักเรื่อง แล้วก็ขำอีกแล้วครับ นั่น ต้นข้าวเป็นคนมือหนักครับ เป็นตัวเปิดกับ manager ก็เปิดมาแล้ว อันนี้คือเบอร์เกอร์ ต้องเรียกว่าต้นข้าวเป็นคนเลือกกินมากกว่า
มึงลาออกจากการเป็นเบอร์เกอร์เหอะมึง
แต่ต้นข้าวทำงานเก่งครับ ฉลาด เป็นที่รักของแขก ทำงานแบบว่า customer service ถึงใจแขกที่สุด เอาล่ะ และนี่คือคนแรกครับผม ต่อกันที่คนที่สองครับผม ชายเดี่ยวที่ตามมาทีหลัง อันนี้อยู่กับผมไม่นานเท่าไหร่ เคนครับ เคนเป็นคนปกติครับ ปกติปกติ ครับ วันนี้ว่าอะไรนะ พ่ออะไร เคน ปกติครับ เคนเป็นอาจารย์ครับผม เป็นยอดนักสอนภาษาไทยให้กับทุกคน เคนเป็นนักเต้นครับ โดยเฉพาะเต้นแบบนี้ แจ๋ว นี่แหละครับ ภาษาไทยที่เคนสอนให้กับทุกคน ส่วนมากจะได้รับภาษาไทยมาจากเคนทั้งนั้นนะครับ เป็นอาจารย์ที่ดี และคนสุดท้ายครับผม ย่า คุณย่า หรือว่ายาย่านะครับ คู่จิ้นในโรงแรมครับ ย่าเป็นคนตลกครับ จริงๆเขาบอกว่าผมชอบแกล้งแต่ผมว่าเขาตลกครับ ย่ามักจะโดนแกล้งครับ โดยผมครับ
โอ้
ย่ามักจะโกะครับ
อะไรแบบ mix
ย่าเป็นกังฟูครับ
Help me please.
ย่าโดนแกล้งอีกแล้วครับ ย่าคุยกับตุ๊กตารู้เรื่องครับ ไม่รู้ทำไม ย่าเศร้าครับ เศร้าจริง คนนี้เศร้าตลอด <laughs>
อันนี้คือไก่ กะหล่ำผักกาด something
ขนาดนั้นเลยนะ แต่ย่ามันจะอยู่กับผมบ่อยที่สุดครับ เพราะว่าอายุเท่ากันแล้วก็อยู่ด้วยกัน
ทำงานสนุกมีความสุขจังเลยนะครับ
บอกแล้วว่าไม่ได้แกล้ง
Happy
ย่าดูแลคนเก่งครับ
เอ้
แบบ
ย โอ้ my god แล้วเป็นห่วงเราสินะ
มีแถมด้วยนิดหน่อย โอเคครับผมแล้วนั่นก็คือสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ก็นั่นแหละจะเป็น 3 คนที่จะมามีบทบาท อย่างที่ผมบอกมีบทบาท มีอะไรหลาย ๆ อย่างใน Work and Travel 2022 ของเรานะครับ ประมาณนี้วันนี้คลิปมีแค่นี้ครับผมก็มาให้รู้จักเพื่อน ๆ ใน Work and Travel ที่จะมีเพิ่มขึ้นมาครับผม โอเคเจอกันใหม่ตอนหน้าครับ บ๊ายบาย
ปกติ
ปกติ
คุณย่าครับผม